ก็ตอนนี้นะนมสดขออวดนิดนึงนะคะ ตอนนี้นมสดเนี่ยมีเงินอยู่ กว่าบาทแล้วค่ะ ตอนนี้นมสดดูนะคะว่าไมเคิลเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แล้วก็มาอยู่กับ Cha Yen อีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้เนี่ย Cha Yen ก็มาอยู่ในเกม The Sims 4 อีกเหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วก็จะมาเล่นซีรี่ย์น้องนมสดต่อกันสำหรับ EP นี้แล้วนะคะทุกคน Cha Yen ก็อยากจะตั้งเป้าหมายของน้องนมสดนะคะ อยากให้ได้เงินสักประมาณ 500,000 ก็ได้ค่ะทุกคน เพราะตอนแรกใช่ไหมคะ Cha Yen เนี่ยทำให้น้องนมสดเนี่ยได้เงินประมาณ 300,000 เกือบ 400,000 นะคะทุกคน รอบนี้เนี่ยก็อยากทำ challenge ให้ได้สัก 500,000 นะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นน้องนมสดกันเลย โอเคค่ะทุกคนเราก็มาอยู่กับน้องนมสดอีกเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะน้องนมสดมีเงินอยู่ 390,000 กว่าบาทนะคะทุกคน เราก็จะให้นมสดเนี่ยได้หาเงิน แล้วก็ challenge สำหรับ EP นี้เนี่ยเราจะทำให้ได้ 500,000 นะคะทุกคน โอเคเรามาลุยกันเลย อันดับแรกนะ ก็ให้น้องนมสดนะคะ รับโทรศัพท์เพื่อนก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะ ฉันกับมันครอม ได้มีช่วงเวลาดีๆ ด้วยกันแล้ว โอ้โห ดีใจมากเลยค่ะทุกคนนี่นมสดก็ได้มาเลยนี่ รวมเพื่อนให้พร้อมหน้านะคะทุกคน ตอนนี้นมสดก็เหมือนจะไม่ค่อยมีใครได้มาคุยกับน้องนมสดเลยเนาะ
Amos Bantrip, Shefflet, Malfoy,
นี่นะคะทุกคน
yeah?
พอพูดถึงก็เจอ
Bifala Narble,
คุณพี่คนสวยนะคะ
Binve,
มาคุยกับนมสดนะทุกคน
Yibs.
เดี๋ยวเราจะ
Chinasa, Lonsif Zarde,
แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรนะคะทุก คน
Spabim Abala?
แล้วเราก็จะ
<laughs> Dag Dag.
คุยเรื่องทั่วไปนะคะ ให้นมสดเนี่ยได้มีค่าสังคมเพิ่มขึ้นเนาะ
Dag. Sensibi Kiniku, Swarsa.
นี่ หลังจากนี้นะคะ ทุกคนเราจะโยกย้ายนมสดนะคะ ให้มา เขียนหนังสือดีไหม เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแบบพิถีพิถันนะคะ แล้วก็ให้นมสดเนี่ยมาเขียนหนังสือนะคะ ทุกคนนี่เลยเขียนแล้วก็เขียนแนวอะไรดีอะสร้างแรงบันดาลใจเรื่องสั้นสารคดี เดี๋ยวเราจะทำเป็นเรื่องสั้นไหม เราจะให้นมสดนะคะ รีบอาบน้ำแล้วก็เขียนหนังสือเป็นแนวแบบแนวเรื่องสั้นนะคะ ทุกคนนี่ให้น้องอาบน้ำกันเลย นี่แล้วก็จะได้ชื่อหนังสือมาค่ะทุกคนนิทานเรื่องยาวสำหรับผู้ใหญ่ตัวสั้นนะคะ เอ๊ะนิทานอะไรวะ โอเค เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปตอนที่นมสดนะคะ เขียนหนังสือเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่านมสดเนี่ยเขียนหนังสือแล้วจะได้คุณภาพของหนังสือเนี่ยระดับอะไรคะทุกคน ไปกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ นมสดก็เขียนหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเผยแพร่ให้สำนักพิมพ์เนาะ อันนี้จะเป็นหนังสือระดับดีเยี่ยมเลยค่ะทุกคน นมสดก็จะเขียนหนังสือได้ดีเยี่ยมตลอดเลยนะคะ แต่ยังไม่ได้เจอแบบว่าผลงานชิ้นเอกหรือว่ายังไม่ได้เจอแบบ ใช่ ยังไม่ได้เจอผลงานชิ้นเอกนะคะทุกคน โอเคค่ะ เราก็ขายให้สำนักพิมพ์แล้วนะทุกคน แล้วก็มา คุยกับต้นไม้ไหม หยอกเล่นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้นมสดเนี่ยได้ออกเดินทางนะคะ ไปเที่ยวบ้าง เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปเที่ยวบ้างนะคะทุกคน นี่ นมสดจะไปคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปลุ้นกันว่านมสดเนี่ยจะได้ไปที่ไหน แล้วก็ได้ไปทำอะไรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ นมสดก็ได้มาพักผ่อนที่เกาะร้างเกาะหนึ่งนะคะทุกคน คุ้นๆกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะให้นมสดเนี่ยมา ดูอะไรหน่อยไหมแบบว่ามาเคาะประตูไหมอ๋อไม่มีใครอยู่ที่นี่นะคะ แล้วตอนนี้นมสดก็จะไปไหนเอ่ย นี่นมสดนะคะ แต่งชุดสวยมากเลยค่ะทุกคนนี่เหมือนนมสดจะไปว่ายน้ำนะเดี๋ยวลองดูว่านางเนี่ยจะไปไหนนะคะทุกคนแต่งตัวได้เหมาะกับบรรยากาศรอบๆมากเลยนะคะ เหมือนเป็นนางไม้นะคะ เหมือนเป็นแบบนางฟ้าในป่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านมสดเนี่ยจะวิ่งไปทำอะไรนะ ตอนนี้นะคะนมสดก็จะแบบ ล่องเรือไปรอบๆค่ะทุกคน นี่ก็จะล่องเรือไปรอบๆนะ แล้วก็เดี๋ยว นมสดเนี่ยอาจจะชอบ บ้านแถวนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา ให้นมสดเนี่ยมาสร้างบ้านแล้วก็สร้างอนาคตใหม่ที่นี่กันนะคะทุกคน เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยเพราะว่าน้องเนี่ยมาที่นี่ก็แบบรู้สึกว่ามีความสุขมากเลยนะคะดูหน้าน้องดูหน้าน้อง มีความสุขมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นมสดก็ล่องเรือไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ ให้น้องเนี่ย ทำอะไรดีเอ่ย อ๋อ เดี๋ยวเราจะให้น้องเนี่ยกลับบ้านกันก่อนนะคะทุกคน พอได้เวลาที่น้องเนี่ยจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำสดก็ พยายามที่จะแบบอยู่ต่อนะคะ ไม่อยากกลับบ้านเลยนะทุกคน นี่น้องก็ นี่น้องก็ไม่อยากกลับบ้านเลยนะคะทุกคน แต่ก็ต้องกลับบ้านค่ะ อุ้ยทุกคนดูปลา นี่นะคะ มีปลาแบบตัวเบ้อเร่อเลย อ้าว ปลาหายไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะ ว้าไปตอนที่นมสดนะคะ ได้กลับบ้านกันแล้วนะ โอเค โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นมสดก็กลับบ้านมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนให้น้องเนี่ย เปลี่ยนชุดเป็นชุดหน้าหนาวแล้วกันนะคะทุกคน เป็นชุดหน้าหนาวนะ แล้วก็มาดูพืชผักนะคะว่าพืชผักเนี่ยโตแล้วหรือยัง ตอนนี้ก็เราจะให้น้องเนี่ยไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาหยิบของกินเนาะ จากนั้นก็พาน้องไปนอน ก็เหมือนได้พาน้องไปพักร้อนค่ะทุกคน ก็ให้น้องได้พักผ่อนกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะน้องก็ง่วงมากเลย เดี๋ยวเราให้น้องไปนอนกันก่อนเนาะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นมสดก็ตื่นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้นมสดเนี่ยมา อุ้ยเหมือนจะขายได้แล้วนะคะทุกคน นี่ ดอกไม้ขายได้แล้วนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ก็นี่เลย ดอกไม้ก็โตแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราขายแบบเหนือชั้นกันเลยค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ให้นมสดนะคะมาขายตรงนี้อีกนะ นี่ตอนนี้เราได้ 410,000 แล้วนะคะทุกคน แล้วก็มาขายตรงนี้อีก นมสดมาขายอีกนะ นี่มาขายอีก มาขายอีก นี่ขายตรงนี้เลย ขายตรงนี้เลย
Biba Flobel?
แล้วก็มาขายตรงนี้อีกนะคะทุกคน
Taboy Flobel?
โอเค ตอนนี้เราก็ได้ 450,000 แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาขายต้นที่เหลืออีกนะ ตรงนี้อีก 3,000 นะคะทุกคน ขายแบบเหนือชั้นไปเลย นี่นมสดก็มาขายปึ๊บ
Biba Flobel?
แล้วก็เหมือนจะมีตรงนี้อีกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขายอีกค่ะ ขายไปเลย
Taboy Flobel?
ปึ๊บ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยนมสดก็มีเงินอยู่ 465,133 ซิมโมเดลแล้วนะคะทุกคน
Wow.
เดี๋ยวจะให้นมสดเนี่ยมาเขียน ไม่ใช่สิ มาวาดรูปนะ แนวคลาสสิกกันเลยดีกว่า นี่ให้น้องมาวาดรูปกันนะคะทุกคน
Oh. Oh. Gosh.
นี่ตอนนี้แล้วก็มาลุ้นกันนะว่าน้องจะวาดรูปเป็นรูปอะไร เป็นรูปอะไรนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือน
Baya.
ที่ทำงานนะคะ
Fula.
จะบอกว่าให้นมสดในทำงานที่บ้านหรือว่าทำงานที่ทำงานนะคะ เขามาถามอีกแล้วเนาะ แล้วก็ ทำงานที่บ้านแล้วกันนะคะทุกคน มีท่ากิ่งพืชนะคะ โอ้ง่ายๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตัดกิ่งพืชค่ะ นี่แล้วก็มาตัดกิ่งนะ ปึ๊บ แล้วเราก็เอามาทาบกับต้นนี้นะ เพราะว่าต้นนี้เหมือนยังไม่เคยโดนทับกิ่งหรือเปล่า ต้นนี้แล้วกันเนาะ โอเค เราก็มาดูนมสดวาดรูปกันนะคะทุกคน นมสดจะวาดรูปเป็นรูปอะไรนะ ตอนนี้ก็เหมือนจะเป็น ผลไม้หรือเปล่า น่าจะเป็นผลไม้เหรอ ก็เป็นเหมือนองุ่นหรือเปล่าคะทุกคน นี่ เอ้า นี่นมสดได้ค่าลิขสิทธิ์ 421 บาทค่ะทุกคน นี่เลย นี่นี่นี่ไหนดูซิ โอ้ ตอนนี้นะ ไอเรื่อง นิทานเรื่องยาวสำหรับผู้ใหญ่ตัวสั้นเนี่ย
Yabba Horm.
เป็น แนวเขียนแบบเรื่องสั้นนะคะทุกคน คือนมสดเนี่ยทำเรื่องสั้นได้ดีมากเลยนะคะ นี่ได้135 บาทต่อรอบเลยนะคะทุกคน ดีอ่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะได้รอบละพันนะคะ ถ้ามีหนังสือเยอะๆก็อาจจะได้รอบละหมื่นก็ได้เนาะ ตอนนี้ก็ให้นมสดนะคะ มาตัดกิ่งก่อนเลยค่ะทุกคน เอาตัดกิ่งแล้วนะ เราก็จะให้นมสดมา ทาบกิ่งนะ ก็คือการติดตาเนาะ ติดตาต้นนี้ นี่ เมื่อกี้ 500 บาทนะคะ ก็ได้เงินมาจากค่าทำงานนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้นมสดเนี่ยออกไปเดินเล่น ออกไปแบบ โอ้ อันนี้ผลงานชิ้นโบแดงเลยนะคะทุกคน โหย ขายได้รูปละพันเนี่ย โหย ขายได้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะให้นมสดเนี่ยได้ออกไปพบปะเพื่อนบ้านบ้างนะคะทุกคน บ้านหลังนี้แล้วกันเนาะ นี่ แล้วก็มาเยือนบ้านหลังนี้นะคะ เอ๊ะ โห เดี๋ยว อันนี้คือแบบกระดูก เข้ามาได้เลย อันนี้คือกระดูก 2 กระดูกเลยเหรอคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา นี่เลย เราจะมาคุยกับพี่คนนี้นะคะทุกคน นี่ เราก็มาคุยกับพี่เขานะคะ
Oh. Ah. Brihe Gana Pinu.
พี่เขาเนี่ยก็ดูมีอายุ
Nilda.
หน่อยไหม เพราะว่า
Canathoy Narble.
เหมือนคนที่เคยอยู่ด้วยกับเขาก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะทุกคน
Nibor.
เดี๋ยวเอาไว้บนนี้แล้วกัน มาย้ายของ <laughs> มาย้ายกระดูกเขาเฉยเลยนะคะทุกคน
Oops, Zarzia.
นี่ เราก็ต้องรู้จักกับเพื่อนบ้านบ้างนะคะทุกคน
Nay!
แล้วก็แบบเราจะมาคุยตลกกันมานะ ทำแบบพูดตลกเรื่องอะไรดี เรื่องให้ของขวัญตลกขบขันเนาะทุกคน นี่
Prezi Fabu.
นี่ อันนี้ก็ให้ของขวัญนะคะทุกคน
Wingsome?
เปิดมาก็โอ้
Oh. Bene Belbo. Oh.
<laughs> นมสดคือขี้เก้มากเลยนะคะทุกคน
Oh.
เดี๋ยวเราเล่าแบบ เราทำให้ประทับใจดีกว่าเนาะ ตอนนี้นมสดก็มีความรู้สึกร่าเริงนะคะทุกคน เพราะแบบได้เล่นตลกกับพี่เขาเมื่อกี้นี้เนาะ
Melody.
ตอนนี้เนี่ยเพื่อนบ้านนมสดนะคะ
Tiru.
ก็ แต่ละคนนะคะ ก็จะมีอายุเนาะ เดี๋ยวเราจะสร้าง หนุ่มหล่อคนหนึ่งนะคะ มาอยู่ข้างๆบ้านนมสด แล้วเราจะมาดูว่านมสดเนี่ยจะหวั่นไหวหรือเปล่า จังหวะนี้ก็ให้นมสดกลับบ้านไปก่อนนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนนมสดก็กลับบ้านมาแล้วนะ นมสดก็กลับบ้านมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้เวลาตรงนี้เนี่ยให้นมสดนะคะอยู่ที่บ้านไปก่อน แล้วเราเนี่ยจะไปสร้างหนุ่มหล่อคนนึงนะคะ ทุกคนที่จะมาอยู่ย้ายบ้านนะคะ มาอยู่บ้านใกล้ๆกับนมสดนะคะ เดี๋ยวมานะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็สร้างซิมผู้ชายมาแล้วค่ะ1คนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้นมสดเนี่ยไปทักทายเนาะ เนื่องจากเป็นผู้ย้ายเข้ามาใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะนี่เลย เราจะมาเยือนกันนะ มาเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ นมสดก็มาอยู่กันใน บ้านเขาแล้วนะ ไม่ได้อยู่ในบ้านสิ อยู่นอกบ้านเขานะคะ เดี๋ยวเราจะเคาะประตูทักทายเรียกเขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทักทายชายหนุ่มสุดหล่อกันนะคะทุกคน นี่ เราจะมา แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรนะคะทุกคน
Hey!
<laughs> Dag dag.
เราจะมาแนะนำตัวนะคะ แล้วเราก็จะ มาคุยกับเขานะคะ ถาม
Hina Zipapula.
เรื่องอาชีพเขานะคะ ว่าเขาเนี่ยทำอาชีพอะไรเนาะ
Uh-huh. Hmm.
แล้วก็อาจจะ
Hepyoin Limla?
คุยเรื่อยเปื่อยนะคะ ทุกคนคุยเรื่องมูลค่า
Shibaya.
Wafwem,
สินทรัพย์อะไรพวกนี้นะ
Benu Siblurf.
แล้วก็อาจจะเป็นแบบ ตื่นเต้นเรื่องการทำสวนอะไรก็ว่าไปนะคะ ทุกคน เดี๋ยว
Antra Baragabo.
ลองมาดูเขาคุยกันเลยดีกว่าเนาะ
Torbo, Bemaza,
Uh-huh.
Fubim Scoom.
Rinshub,
Huh?
Quetzal Plus.
นี่เราจะมาเข้าโหมดโรแมนติกกันเลยค่ะทุกคน
Wisu.
เดี๋ยวเราจะมา
Gorba.
Quexi.
ชมเชยรูปลักษณ์เขาดีกว่าเนาะ
Darzidoba.
Ibana Wig Ob.
Oh, no.
นี่แล้วเราก็จะถามว่าแบบ
Bifala Narble.
เขายังโสดอยู่ไหมเอ่ย
Binvet. Yibs. Baribi.
นี
Dumse Bruhana.
่ ตอนนี้นมสดนะ คะก็จะมา
Exenoy Zon.
Oh.
Wasusa.
นี่
Reba
ทำความรู้จักกับ
Okinakansum.
ไมเคิลนะคะ
Mushka Crani.
ตอนนี้นมสดดูนะคะว่าไมเคิลเนี่ยยังโสดอยู่นะคะทุกคน
The Possum Rubina. Oma. Sycafoof.
เดี๋ยวเราจะมาดูโปรไฟล์ไม
When Faj
Hepyoin Limla?
เคิลกันเลยดีกว่า ไมเคิลนะคะ เป็นคนว่างงานค่ะทุกคน ตอนนี้ยังเป็นคนรู้จัก กับน้องนมสดอยู่นะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านด้วย เพราะว่าอยู่บ้านใกล้ๆกันอยู่ชุมชนเดียวกันนะคะ โอเค
Maya.
ตอนนี้ก็
Grisham.
เราต้องสนิทกันไว้นะคะทุกคน
Wafata.
โอเคค่ะทุกคนเราก็มาเยือนบ้านของไมเคิลกันพอสนุกสนานแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วก็มาเขียนหนังสือของเราเลยดีกว่าเนาะ โอเคค่ะทุกคนเราก็กลับมาอยู่กันที่บ้านของเราอีกเช่นเคยนะคะ นี่เราก็จะมาให้นมสดเนี่ยได้มา เขียนหนังสืออีกเรื่องหนึ่งนะคะทุกคนแต่ก่อนเขียนเนี่ยเราก็จะเปิดดูงานศิลปะนะคะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องนมสดนะทุกคนแล้วเราก็จะมาให้น้องนมสดเนี่ยเขียนหนังสือกันนะ ตอนนี้น้องนมสดเนี่ยกำลัง แบบฮิตฮอตเลยเรื่องสั้นของนมสดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาเขียนแนว บทประพันธ์ดูไหมคะทุกคนว่าเราเนี่ยจะเหมาะกับการเขียนแนวบทประพันธ์หรือเปล่านะคะทุกคน นี่เราก็เร่งให้น้องนมสดนะคะ เขียนไปนะคะ ชื่อเรื่องก็จะเป็นชื่อเรื่องนี้เลยนะคะ แล้วก็เขียนไปเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นมสดก็เขียนหนังสือเสร็จแล้วนี่ เขียนหนังสือเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้นมสดเนี่ยขายให้สำนักพิมพ์ไปนะ หนังสือบทประพันธ์เล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือดีเยี่ยมนะคะ ทุกคนกดไปเลย โอเค ตอนนี้ก็น้องอยากนอนนะคะ ก็ให้น้องนอนไปก่อนเลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ นมสดก็ได้มาถึงตอนที่จะต้องขายผลผลิตแล้วนะคะ ทุกคนนี่ดอกไม้ก็โตเต็มเลยนะคะ นี่เลยนี่เลยนี่เลย โอเค เดี๋ยวเราจะให้นมสดนะคะ มาขายกันเลยดีกว่า นี่กดขายไปเลยค่ะทุกคน ขายรอบนี้นะคะ ถ้าขายตรงกลางเนี่ยก็เป็นขายละแวกรอบๆเนาะก็จะได้ตั้ง 47,000 เลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราให้นมสดเนี่ยเดินมาขายกันเลย นี่นะทุกคนขายไปเลย
Toma Flobiage Toma.
นี่ได้ 47,000 นะคะทุกคน แล้วก็มาขายตรงนี้อีกนะ นี่ ขายแบบเหนือชั้นตรงนี้นะคะทุกคน
Boy, Flobo.
นี่นมสดขายไปแล้วนะคะ ได้ 6,000 บาทค่ะทุกคน เดี๋ยวขายตรงนี้อีกนะคะ นี่ขายไปขายไปเลย ขายรอบนี้นะคะก็ได้
Toma Flobiage Toma.
8,000 ค่ะทุกคน มาอีกค่ะทุกคนมาขายตรงนี้อีกนะ นี่ตอนนี้นมสดก็
Flobo?
นี่กวาดแล้วนะคะ กวาดเงินกวาดทองค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เหมือนจะขายได้อีกนะคะ นี่ตรงนี้อีก 4,000 นะนมสด ตรงนี้อีก 4,000 นะคะทุกคน
Toma Flobiage Toma.
นี่ขายเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็นี่เลยนมสดก็จะมาตรงนี้นะคะ นี่ ตอนนี้เนี่ยนมสดเนี่ยก็มีเงินอยู่ 538,765 ซิมโมเดลแล้วค่ะทุกคน เย้ ตอนนี้ก็ นมสดนะคะ ก็มีความสุขหรือว่ามีสมาธิเอ่ย ตอนนี้นมสดก็มีสมาธิมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้นมสดนะคะ มากล่าวปิดพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดูนมสดเนี่ยมาทุกๆตอนทุกๆ EP แล้วก็ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะเป็นคำพูดติดปากของนมสดเลย ก็ตอนนี้นะ นมสดขออวดนิดนึงนะคะ ตอนนี้นมสดเนี่ยมีเงินอยู่ 500,000 กว่าบาทแล้วค่ะ นี่นมสดจะไปถึงเงินล้านแล้วนะคะ นมสดจะได้ซื้อบ้านหลังสวยๆแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับเรื่องความรักนะคะ ตอนนี้นมสดก็ยังไม่แน่ไม่นอนว่า นมสดเนี่ยจะยังอยากมีความรักอยู่หรือเปล่านะคะ แต่นมสดเนี่ยก็อยากทำ challenge ให้พวกพี่ๆเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้ภูมิใจกับสิ่งที่นมสดทำนะ สำหรับวันนี้เนี่ยนมสดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้นมสดด้วยนะคะ นมสดไปแล้วนะ บ๊ายบาย